สวดมนต์ประจำวัน บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิจโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนโย ปาอุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกลนิโย อนุตตรังบุญญะเขตังโลกัสสติ คาถาพาหุงมหากา พุทธชัยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมภินิมนิตสาวุธันตัง ครีเมขรังอุทิตโคลสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตสัพพรติงโครัมปนาละวกมัทธมทัตทยขังขันติสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตัง เมตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตะขัตขะมติหัตถสุธาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทลังอิวะคาพินิยา จินจายะทุกขวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธุปเทสะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหาทิฏฐิพุชเคนะสุทัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาธิพานัง ญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินทิเนสรเตมะตัมที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขขังอธิคะเมยะนะโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปูเลตวาปาละมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปลาชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานะลพันตะเถปทาขิเน ภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเตภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภาวันตุเตภาวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสธีภาวันตุเต แผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจาก ความทุกข์ภัยทั้งปวงเทอญ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาติมาอิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายขอให้ญาติทั้งหลายมีความสุข อิทางเมคุรุปัชชายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชชายาจริยานะยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะเวลีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุข ความมุ่งหมายและคำแปล คาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชยมงคลคาถา ทั้งแปดบท มีดังนี้ บทที่หนึ่ง สำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มาก เช่น ในการสู้รบ บทที่สอง สำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่อง เป็นปฏิปักษ์ บทที่สาม สำหรับเอาชนะสัตว์ร้าย หรือคู่ต่อสู้ บทที่สี่ สำหรับเอาชนะโจร บทที่ห้า สำหรับเอาชนะ การแกล้ง ใส่ร้าย กล่าวโทษ หรือคดีความ บทที่หก สำหรับเอาชนะการโต้ตอบ บทที่เจ็ด สำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยม กุศโลบายต่างๆ บทที่แปด สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคน พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลา สีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโล หทัยเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาลกัสสโปเถโลมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสา ชาวันตาศิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาละตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุทกังทัชกังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลสันติตาชินานา นาวะละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิราชตุปัทวาอาเสสาวนิยังยันตุอานันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเล ชินาปัญชลามัชฌัมหิวิหารันตังมหิทะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ คาถาบูชาพระศรีวลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิ อาหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภู พิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตัง โสถิลาภังภาวันตุเม สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวาภิปูโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตัง โสถิลาภังภวันตุเม คาถาบูชา พระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค พุทธมาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม วิระทะโยวิระโคเนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานิมามะพุทธสะสวโหม คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมารภัจ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกรุณิโกสัพพัสสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจ ประกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกรุณิโกสัพพัสสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทัง โกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอาหังกาลุนิโกสัพพสัตตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังกุมารภัจโจ ประกาเสสิวันทามิปันทิโตสุเมธัสโสอาโรคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวกะโกมรภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมรภัจโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมรภัจโจบูชายะ คาถาบูชา เจ้าแม่กวนอิม อันเนี้ยปอหออันเนี้ยปอหอ นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังตวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสัก สาธุสาธุสาธุ